มาดูเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะที่ยังคงอัตราเดิมต่อไปอีกเป็นระยะเวลา สอง ปีค่ะแต่ว่าจะมี สาม สถานีนะคะที่ค่าโดยสารจะปรับอัตราลดลง หนึ่ง บาทก็คือสถานีรัชดาภิเษกศูนย์วัฒนธรรมและสุขุมวิทค่ะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมไปจนถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะบมจ.ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ บี อี เอ็ม แจ้งอัตราค่าโดยสารของระบบรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินสำหรับเหรียญโดยสารและบัตรเติมเงินตามสัญญาสัมปทานจะปรับทุก สอง ปีโดยจะครบกำหนดในการจัดเก็บอัตราค่าโดยสารใหม่ในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ทางบริษัทจะยังคงอัตราเดิมคือราคาเริ่มต้น สิบหก บาทและสูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง บาทรวมทั้งขยายเวลาการให้ส่วนลดพิเศษสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักเรียนและนักศึกษา สิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราค่าโดยสารบุคคลทั่วไป มีผลตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าการปรับค่าโดยสารจะปรับตามดัชนีราคาผู้บริโภคหรืออัตราเงินเฟ้อซึ่งปีนี้เงินเฟ้อลดลงมากทำให้ภาพรวมค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินไม่ต้องปรับขึ้น ขณะเดียวกันเมื่อไปคำนวณระยะทางแล้วพบว่ามี สาม สถานีที่ค่าโดยสารปรับลดลง หนึ่ง บาทคือสถานีรัชดาภิเษกจาก ยี่สิบหก บาทเหลือ ยี่สิบห้า บาทสถานีศูนย์วัฒนธรรมจาก สามสิบสาม บาทเหลือ สามสิบสอง บาทและสถานีสุขุมวิทจาก สี่สิบ บาทเหลือ สามสิบเก้า บาท
ขณะที่ท่านประธานคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการครับท่านก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการรฟม.ครั้งล่าสุดมีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติร่วมทุนที่มีมติเอกฉันท์ให้เปิดเจรจากับผู้เดินรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินรายเดิมหรือว่าบมจ.ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพในการเข้ามารับจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงบางซื่อถึงท่าพระและหัวลำโพงถึงบางแคเพื่อให้การเดินรถมีความต่อเนื่องและลดค่าลงทุนศูนย์ควบคุมศูนย์ซ่อมบำรุงและระบบอาณัติสัญญาณต่างๆด้วยครับ
สาเหตุที่คณะกรรมการรฟม.เห็นตรงกันกับคณะกรรมการตามมาตรา สามสิบห้า ให้เจรจากับผู้เดินรถไฟฟ้าใต้ดินรายเดิมก็เพื่อให้สามารถจัดหารถมาวิ่งได้เร็วที่สุดเพราะการลงทุนตัวรถและระบบอาณัติสัญญาณต้องใช้เวลาดำเนินการ สามสิบหก เดือนในขณะที่การก่อสร้างงานโยธาจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงต้องเร่งหาเอกชนที่จะมาเดินรถให้ได้ภายในปีนี้หลังจากนี้จะรายงานมติให้กับกระทรวงคมนาคมรับทราบ จากนั้นจะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พิจารณาปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้